ตอนนี้นะคะคำสั่งของศาลฎีกาเนี่ยได้สั่งจำคุกท่านทักษิณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วท่านทักษิณเองเนี่ยก็ยืดอกนะคะ เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ เพื่อทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบลงนะคะ แต่ก็มีอีกหนึ่งคำสั่งของศาลฎีกาค่ะ ซึ่งเป็นศาลฎีกาได้พิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะคะ ฎีกาที่ แปดสี่สองขีดแปดเจ็ดหกทับสองห้าหกศูนย์ นะคะ คดีระหว่างราษฎรจำนวน สามสิบห้า รายเป็นโจทยื่นฟ้อง การรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นจำเลยที่หนึ่งนะคะ และกรมที่ดินเป็นจำเลยที่สอง พิพากษาว่าที่ดินพิพาทในที่ดินเขากระโดงตามแผนที่ที่ดินพิพาทเป็นที่ดินของการรถไฟ พิพากษาให้ขับไล่รื้อถอนและให้ราษฎรชดใช้ค่าเสียหายให้กับการรถไฟฟ้า อันนี้ก็เป็นคำตัดสินของศาลฎีกาแล้วเช่นกันนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงยังไม่มีการคืนเขากระโดงสักทีนะคะ ในขณะที่ศาลฎีกานั้นสั่งจำคุกคุณทักษิณเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อยากถามว่าตอนนี้ศาลฎีกาก็ตัดสินแล้วเช่นกันเขากระโดงเมื่อไหร่จะคืนคะ ส่วนพรรคส้มไม่ทราบว่าปากกลมสากอยู่หรอคะ ถึงไม่กล้าสอบถามหรือตรวจสอบเรื่องนี้เลย ตั้งแต่วันที่ทำการอภิปรายจนถึงวินาทีนี้นะคะ ก็ยังไม่มีการแตะหรือพาดพิงเกี่ยวกับเขากระโดงแม้แต่นิดเดียวค่ะ ซึ่งมันแปลกมากนะคะ ไหนบอกว่าเป็นฝ่ายค้านที่ดีที่สุดในประเทศไทยไงคะ ฝากกดติดตามเพจสีดาอันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ